พาเที่ยวหน้าร้อนฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญนะ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโด เรามีสถานที่หนึ่งที่เราชอบมากๆ แล้วก็เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ เป็นคลิปที่เราถ่ายเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้ว อาจจะมีพูดติดๆขัดๆหน่อยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองบีเอค่ะ นั่นก็คือน้ำตกหนวดขาวนะคะ ที่นี่นะคะได้ชื่อว่าน้ำตกหนวดขาวก็เพราะว่ามันเหมือนหนวดสีขาวค่ะ ลองมาดูกันใกล้ๆนะคะ
ที่นี่มีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าชิราฮิเกโนทากิ หรือเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคือน้ำตกหนวดขาว เวลาที่เราจะดูน้ำตกเราต้องมาดูจากสะพานนี้ค่ะ ไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะคะ มันสูงมากๆเลย สำหรับคนที่กลัวความสูงก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะ วันนั้นเราไปกับคนญี่ปุ่นที่เขากลัวความสูงเหมือนกัน เขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เลย สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีไม่มีค่าเข้านะคะ คนยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่กันเท่าไหร่ ไว้เปิดประเทศแล้วมาเที่ยวกันนะ